บทที่แปด เมื่อรถไฟแล่นใกล้จะถึงกรุงเทพ พ่อชี้ให้มานะและมานีดูเครื่องบิน มีเครื่องบินจำนวนหลายลำ บางลำจะขึ้น บางลำจะลง และที่จอดอยู่ก็มี มานะบอกพ่อว่าอยากขับเครื่องบิน พ่อว่ามานะต้องเรียนหนังสือให้เก่ง และร่างกายแข็งแรง จึงจะขับเครื่องบินได้ ลุงกับป้ามาคอยรับที่สถานีรถไฟกรุงเทพ ทุกคนดีใจมากที่ได้พบกัน มานะ มานีไหว้ลุงและป้าอย่างอ่อนน้อม ป้าบอกว่ามานะมานีโตขึ้นมาก และป้าคิดถึงหลานอยู่เสมอ ตอนที่นั่งรถยนต์ไปบ้านลุง มานะและมานีมองสองข้างทางด้วยความสนใจ ถนนในกรุงเทพมีหลายสาย และกว้างใหญ่ทั้งนั้น บนถนนมีรถยนต์หลายชนิด มีทั้งรถโดยสารประจำทาง และรถบรรทุก คันเล็กก็มี คันใหญ่ก็มี รถโดยสารมีคนเต็มเกือบทุกคัน รถยนต์หลายคัน เวลาวิ่งจะมีควันดำและมีกลิ่นเหม็น พ่อบอกมานะและมานีว่าควันอย่างนั้นไม่ดี ถ้าหายใจเข้าไปมากๆ จะเป็นอันตราย มานะชอบดูไฟเขียวไฟแดง ที่บอกให้รถไปและหยุด ไฟเปลี่ยนได้เองไม่ต้องมีคนมาเปลี่ยน ลุงบอกมานะว่าถ้าไม่มีไฟเขียวไฟแดง รถอาจจะชนกัน มานะเห็นคนเดินข้ามถนนเป็นกลุ่มๆ และเป็นที่ที่เขาจะมองดูรถจนเห็นว่ารถหยุดแล้วจึงข้าม รถแล่นผ่านหน้าโรงเรียน ตลาด และร้านขายสินค้าต่างๆ บางทีก็แล่นข้ามสะพาน มีทั้งสะพานข้ามคลอง ข้ามแม่น้ำ และข้ามถนน ถนนบางตอนเป็นหลุม คนกำลังซ่อม และก่อนถึงหลุมมีป้ายบอกให้รู้ด้วย บ้านของลุงอยู่ไกลที่ชุมนุมชน จึงมีอากาศดี ไม่เหม็นกลิ่นควันรถยนต์ ข้างๆรั้ว มีต้นไม้และดอกไม้หลายชนิด บางชนิดสีสวย บางชนิดกลิ่นหอม และมีอยู่สองสามชนิด ที่สีก็สวยกลิ่นก็หอม มานีชอบดอกไม้มาก เมื่อเข้าไปในบ้าน ป้าหาน้ำมาให้ทุกคนดื่ม เอาส้มและขนมใส่จานมาให้หลาน ทั้งสองคนกำลังหิว จึงกินส้มและขนมจนอิ่ม